บิดหรือยังนี่ สุดหรือยัง ไม่ไปให้เลย โอ้อะไรเสียเนาะปั๊มติ๊กหรือหัวฉีดเนาะเป็นยังไง เอาขึ้นมาเลย บิดแล้ววูบใช่ไหม ฮะ เอออ่ะลองดูปั๊มติ๊กหัวฉีดตามสเต็ปตามสไตล์ น่าจะเป็นเหมือนกับเจ้าซูโมเอ็กคันนี้ ปืด แงว เอาเปิดไหม จึ๊ด อ่าปั๊มติ๊กนะครับไปบ้านเก่าแล้วนะครับ เอาเปิด ฮึบ อ๋อปั๊มติ๊กเสียเลยมาถือให้ ขึ้น เอา เร่งเลย เร่ง นี่เร่ง เร่งเลย อ่านี่แหละ อ่า อ่าอ่าปั๊มติ๊กเสียนะครับ อ่าดับเครื่องเลยช่างใหญ่ ปั๊มติ๊กเสียแล้วนะครับไปบ้านเก่าบ้านเกิดแล้วนะฮะ อ่ะตอนนี้นะครับก็กำลังจะแกะนะครับ เจ้าปั๊มติ๊กนะครับเพื่อมาเปลี่ยนมอเตอร์นะครับให้ อ่าคุณลูกค้านะครับผม นี่